คณะรัฐประหารเนี่ยก็คือรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นเองหรือเรียกว่ารัฐาธิปัตย์ ผู้มีอำนาจสูงสุดและเป็นอำนาจสามดุลที่เป็นอำนาจของประชาชนนั่นเองแล้วอำนาจสามสามดุลมันอยู่ที่บ้านบ้านทุกหลังเนี่ย บ้านทุกหลังมีอำนาจสามดุลอยู่ผมจึงต้องมายืนที่บ้าน ฉากผมหลังนี่จะเป็นฉากบ้านเสมอเพราะงานผมคืองาน เป็นงานลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ส่วนมากเราจะได้ชื่อลัทธิเนี่ยเราจะเป็นเรื่องผิดทั้งนั้นพวกลัทธิ คือมันพอเป็นข่าวนั้นก็เป็นผิดไง แต่ลัทธิที่ดีก็มีและนี่คือลัทธิที่ดีประเสริฐยอดเยี่ยมสง่างามและท่านต้องพึ่งพาอาศัยด้วยและประกาศต่อเวทีโลกโชว์ต่อโลกเลย เอาลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไปโชว์ต่อโลกเลยเพราะลัทธิครอบครัวไทยจะกระจายไปทั่วโลก เพราะทุกๆประเทศมีบ้านมีครอบครัวทั้งนั้นแหละแล้วไม่ทุกประเทศประชาชนทุกประเทศก็ต้องการปกครองตัวเองนั่นแหละ ไม่เอารัฐบาลทั้งนั้นอ่ะทั้งโลกเป็นเช่นนั้น ประชาชนทั้งโลกเขาไม่ต้องการรัฐบาลเขาทุกคนก็รู้ว่ารัฐบาลมันตัวแสบตัวเกะกะตัวถ่วงความเจริญ นะตัวปลิ้นปล้อนตัวที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนอยู่ๆประชาชนก็กลายเป็นตัวประกันเวลาเกิดสงครามกลางเมืองเงี้ย ประชาชนซวยเนี่ย ประเทศมั่งคั่งก็เป็นประเทศจนได้ก็ก็เพราะคณะรัฐบาลนี่แหละเพราะฉะนั้นที่นี่ไม่มีคณะรัฐบาลไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองมันจบยุคไปเลยยุคตัวแทนไม่มี หมดยุคงานผมคืองานทิ้งยุคสมัยเปลี่ยนยุคสมัยเหมือนกับเปลี่ยนยุคกษัตริย์ไปอ่ะไม่มียุคกษัตริย์อีกแล้ว มีแต่ยุครัฐบาลใช่ไหม ต่อไปนี้จะหมดยุครัฐบาลเป็นยุคประชาชนปกครองตนเองเนี่ยแล้วประเทศไทยเป็นต้นแบบโลกเป็นประเทศแรกต้นแบบโลกแต่ก่อนจะเกิดได้ก็จะต้อง บ้านบ้านต้องตื่นก่อน บ้านทุกหลังต้องตื่นก่อนที่มีสมุดทะเบียนบ้านเนี่ย ผมกำหนดให้สมุดทะเบียนบ้าน ทุกบ้าน เป็นตัวพรรคการเมือง นะเป็นตัวพรรคการเมืองเลยนะครับแล้วมีได้พรรคเดียวพรรคอื่นมาแข่งไม่ได้ เพราะพรรคอื่นไม่มีไม่มีสมาชิก ที่นี่มีสมาชิกเรียบร้อยเลยประกาศเป็นสมุดทะเบียนบ้านและมีสมาชิกพรรคเรียบร้อยจึงเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่กว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะ แล้วก็มีเสียงมากที่สุดเพราะเสียงก็คือประชาชนได้เองห้าสิบสองล้านเสียง ทุกประชาชนเป็นสมาชิกพรรค ถ้าให้ไปจัดเลือกตั้งก็ต้องเลือกพรรคตัวเองก็เสียงชนะขาดในตัวเพราะนั้นไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งให้เสียเงินหกพันล้านเห็นภาพยัง เพราะนั้นถ้าไม่ต้องไม่ต้องจัดเลือกตั้งเสียเงินหกพันล้านเลย ประกาศผมประกาศให้เป็นพรรค พรรคนี้ก็ชนะขาด เพียงแต่จะต้องยืนยันให้ลูกบ้านยืนยันโดยส่งใบแสดงเจตจำนงมายืนยันอ่ะแค่นั้นเองซึ่งการยืนยันก็ส่งเป็นใบ เอ สี่ กระดาษ เอ สี่ เหมือนอันเดียวกับที่ท่านไปยืนยันที่คูหาเลือกตั้งก็ส่งกระดาษเหมือนกัน ส่งกระดาษที่จะเลือกสสถูกไหมครับอันเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้น ที่นี่ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่มีการเลือกตั้งแต่ใช้การยืนยันก็ส่งใบยืนยันก็คือใบแสดงเจตจำนงเอง ในใบแสดงเจตจำนงจะมีเจตจำนงอยู่สามเจตจำนงเจตจำนงที่หนึ่งก็คือข้าพเจ้าชื่อคนนี้นายคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้นะข้าพเจ้า เป็นยืนยันเป็นสมาชิกพรรคยืนยันยืนยันตัวตนนะเออผมสนับสนุนพรรคสมุดทะเบียนบ้านเออ มีพรรคของตัวเองแล้วพรรคนี่เป็นพรรคของท่านและท่านเป็นเจ้าของพรรคเออประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของพรรคนะครับไม่มีใครเป็นเจ้าของไอ้กฎหมายประเทศไทยกฎหมายรัฐธรรมนูญมันเขียนผิดนะครับไอ้ที่ให้พรรคทั้งหลายตั้งพรรคกันได้เนี่ยเป็นพรรคคนรวยทั้งนั้น แล้วทุกคนที่มา เป็นสสก็เป็นลูกจ้างอ่ะเออแล้วเวลายกมือต้องยกมือตามที่เจ้าของพรรคเจ้าของ พรรคจะให้ ยกมือก็ต้องยกมือตามเขา ถึงแม้จะขัดกับประชาชนไม่ จริงๆสสต้องทำเพื่อประชาชนยกมือเพื่อประชาชนแต่นี่ไป รัฐธรรมนูญเขียนให้ไปยกมือให้กับพรรค อย่างนี้รัฐธรรมนูญก็เพี้ยนแล้วผิดแล้วเนี่ยเอาหลักที่ผิดมาตั้งเป็นรัฐธรรมนูญ การประชาชนก็ถูกหลอกให้เป็นรัฐธรรมนูญก็ประกาศใช้ก็เฉย ก็เลยใช้ของผิดกันมาจนบัดเนี้ยมันจึงเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิด มันผิดมาตลอดตั้งแต่ ฉบับที่หนึ่งถึงแบบยี่สิบ นะ ทีนี้รัฐธรรมนูญในรัฐธรรมนูญมันก็มีแบบที่ถูกมีนะคือพูดง่ายๆรัฐธรรมนูญมีทั้งผิดทั้งถูกทั้งกลางๆมีสามอย่างอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผิดเนี่ยผิดเต็มๆเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผิดหลักเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกหลักก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขียนกลางๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยมันจะมีสามอันเนี้ยไอ้กลางๆเอาไว้เอาไว้ตีความไงเอาไว้เรียกใช้บริการ นิติกรมาตีความเพื่อเข้าข้างรับ นะแล้วก็มีองค์กรอิสระมารองรับอีกเพราะองค์กรอิสระแต่ละคนรัฐบาลแต่งตั้งเนี้ยอยู่ฝ่ายรัฐบาลหมดเพราะฉะนั้น ทุกอย่างรัฐบาลได้รับความชอบธรรมจากตรงนี้หมดแล้วก็ตั้งมาผิดเพี้ยนกันหมดเลยจุดประสงค์ผิดเพี้ยนหมดเลย ไปเอาลอกก๊อปปี้ฝรั่งไปลอกของนอกมาน่ะแต่เวลามาใช้ประเทศไทยมันจะปรับปรับให้เป็นแบบของผู้มีอำนาจอ่ะ เออมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนหรอกเพราะฉะนั้นประชาชนอย่าเอาไว้ประเทศไทยปลอมประเทศไทยที่เป็นอยู่กันนะประเทศไทยปลอม ที่เราอยู่กันเนี่ย นะ เลิก นะทีนี้จะเลิกได้ก็ต้องบ้านเนี่ย บ้านจะต้อง อัปเดตตัวเองเป็นสภาสภาสามดุลของประชาชนอ่ะเพราะประชาชนมีอำนาจสามดุลไงประชาชนจะจะใช้อำนาจสามดุลนี่แหละผ่านสภาบ้านเพราะประชาชน ไปใช้สภาสัปปายะสภาสถานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะที่สร้างใหม่เนี่ยประชาชนไม่ได้ใช้นะครับ ท่านไปเลือกก็เลือกโจรใส่สูทเฉยๆท่านมีหน้าที่ไปเลือกนะเข้าคูหาเลือกตั้งมีหน้าที่เลือกโจรใส่สูทให้มีเก้าอี้นั่งแค่นี้เองนี่คือหน้าที่ที่แท้จริงที่ประชาชนที่ท่านภูมิใจเหลือเกินโอ้ฉันได้ไปเลือกตั้งนะที่ไหนได้คุณอุตส่าห์หยุดงานไม่ได้เงินอุตส่าห์เดินทางค่ารถแท็กซี่แท็กซี่เสียเวลาคุณคุณไปไปเลือกอะไรไปเลือกเก้าอี้ให้โจรนั่งโจรที่สุดนั่งแค่นั้น นอกนั้นท่านกลับบ้านพอเสร็จแล้วท่านกลับบ้านไม่ได้ทำอะไรเลยท่านทำอะไรไม่ได้เลยเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ ประท้วงอะไรก็ไม่ได้ ถูกไหมท่านทำไม่ได้มีหน้าที่ไปเลือกเก้าอี้ให้โจรนั่ง โจรพอมีเก้าอี้ก็เข้าไปในสภา มีหน้าที่ยกมือให้ใครให้พรรคการเมืองไม่ได้ให้พรรคประชาชนนะ เข้าใจยังประชาชนผมอธิบายนี่มันแจ่มแจ้งมันเคลียร์มันชัดเลยนะ มันเป็นแบบนี้จริงๆ นี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนำขึ้นสู่คอมพิวเตอร์ไม่ใช่ข้อมูลเท็จนะครับ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องเลยแต่ถ้าถ้าข้อมูลเท็จแล้วก็ ตัวรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับแค่มาตราสองก็เสร็จแล้ว ประเทศนี้มีการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยโอ้โหผมฟังแล้ว ขำหัวเราะกิ้งเลย ขำหัวเราะ <laughs> ประชาชนไม่รู้เรื่องก็เลย ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็ไม่รู้เรื่องก็คือไม่รู้เรื่องอ่ะแต่คนรู้เรื่องแล้วจะเห็นแล้วเอานี่ แค่มาตราสองก็ผิดแล้วครับ นะ ถ้ามาตราสามก็ผิดเหมือนกัน เพราะอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนที่ถูกแต่พอมาไปบอกพระมหากษัตริย์ทรงใช้ผ่านสามแบบนี้พระมหากษัตริย์ไม่ได้ใช้แล้วครับสั่งการไม่ได้มันเขียนไปอย่างนั้นแหละเขียนให้ดูเท่ให้รู้หรูเขียนอวยอ่ะเขียนอวยให้กษัตริย์โอ้ยมีอำนาจตั้งสามจะใช้ผ่านสามทางนะ อ่าแล้วถ้าจะยกตัวอย่างก็เนี่ยพระราชกรณียกิจนิดๆหน่อยๆแค่นี้ จริงๆถ้ามีอำนาจจริงก็ต้องสั่งได้ดีครับ บัญชาการได้เลย ตามที่คุณบัญญัติว่าประเทศนี้เป็นประเทศราชาธิปไตยราชาก็ต้องมีอำนาจอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสั่งการนะพระมหากษัตริย์ก็ต้องสั่งได้เลยครับแล้วจริงๆสั่งได้ไหมสั่งไม่ได้สั่งไม่ได้เขียนมาทำไมเขียนให้เท่ๆให้ดูอวยไว้อย่างนั้นให้ดูว่าดูเท่ดูโอ้เขียนไปอย่างนั้นแหละครับนี่คือหลอกลวงนะครับรัฐธรรมนูญหลอกลวงมาตราสามนี่หลอกลวงนะครับ เออ มาตราห้าก็เหมือนกันก็ผิดเหมือนกัน อะไรที่ไม่มีบัญญัติ ให้ไปใช้ประชาธิปไตยประเพณีประชาธิปไตยมันมีที่ไหนประเทศไทย มันยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยมันจะมีประเพณีได้ไงถ้าจะมีก็เป็นประชาธิปไตยปลอมอ่ะ เออแล้วถ้าเป็นประชาธิปไตยปลอมคุณจะเอาไปใช้คุณจะไปกลับไปใช้ประชาธิปไตยปลอมเหรอ <laughs> มันยิ่งขำยิ่งตลกก็ใหญ่เลยเออแทนที่คุณจะจะได้ ไม่มีในบัญญัติมันก็ควรจะมี สิ่งใหม่ก็ควรจะรับสิ่งใหม่ดิครับเพราะมันไม่มีอ่ะเพราะโลกมันทันสมัยอ่ะเกิดเจอมนุษย์ต่างดาวอ่ะคุณจะทำไงมันมีมาตรการใหม่อ่ะกฎหมายคุณไม่รองรับคุณก็อ้าว ก็เสียประโยชน์เสียผลประโยชน์ เออ โดนมนุษย์ต่างดาว เอาไปทำพันธุ์ไปทำปุ๋ยกันหมด เนี่ย กฎหมายไม่ทันสมัยคุณคุณจะเก็บรักษาไว้ทำไมมาตราห้ามันไม่ให้เปลี่ยนแปลงแล้วนะแก้ไขไม่ได้ หรือถ้าไม่มีบัญญัติก็ให้ไปกลับไปใช้ประชาธิปไตย กลับไปใช้มันก็คือของเก่าของ ของใหม่มันย่อมดีกว่าใช่ไหมของเก่าย่อมไม่ดีแล้วคุณให้กลับไปใช้ของเก่าแล้วมันจะมาแก้ปัญหา อนาคตแก้ปัญหากับมนุษย์ต่างดาวได้ยังไงนะ เข้าใจยังเพราะนั้นมันเขียนเขียนกฎหมายเขียนรัฐธรรมนูญตลกเลอะเทอะเละเทะไม่เขียนไม่เป็น พูดง่ายๆเขียนรัฐธรรมนูญไม่เป็นเออคนเขียนรัฐธรรมนูญเขียนไม่เป็นเพราะนั้นเลิก เพราะนั้นอย่าได้เก็บรักษาไว้นี่คือประเทศไทยถูกปลอมท่านจะเก็บรักษาไว้ทำไมประเทศไทยแบบนี้ ท่านต้องทิ้งอย่างเดียวเพราะว่ายุครอสิบเป็นยุคที่ต้องทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่ตามชื่อยุคเพราะประเทศมีลิขิต มีลิขิตนะประเทศมีลิขิตและลิขิตนั้นตรงมาตลอดเพราะฉะนั้น ประเทศไทยก็ต้องถูกทิ้ง แล้วติดตั้งของใหม่ตามยุครอสิบ ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลรอสิบก็ทำตัวอย่างให้ดูแล้วพระองค์ท่านมาท่านก็รื้อล้างมาตรการเก่าติดตั้งมาตรการใหม่วาง มาตรการใหม่หมดเลยแต่รอสิบก็ทำได้ในขอบเขตแค่นั้นเพราะไม่มีอำนาจอธิปไตยแต่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนแต่ประชาชนไม่ได้ทำไม่ได้รื้อไม่ได้เปลี่ยนตามยุคสมัยรอสิบเลยเพราะนั้นถึงเวลานี้ต้องรื้อทิ้งทิ้งประเทศไทยปัจจุบันท่านมีอำนาจสามดุลแล้วสั่งผ่านบ้านนี่ครับสภาบ้านสามดุลสั่งเปลี่ยนแปลงประเทศครับสั่งได้อย่างไรขอเชิญเขาดูคลิปวิดีโอที่ผมทำเอาไว้ท่านจะได้เข้าใจแจ่มแจ้งว่าเออเรามีอำนาจแล้วทำไมเราไม่ใช้ แล้วเราไม่เคยได้ใช้ไม่มีที่ใช้เลยเพราะเข้าคูหาแค่แค่ไปเลือกโจรที่สูทให้มีเก้าอี้นั่งแค่นั้นเองแล้วกลับบ้านโอ้โหไร้สาระมากเลย คราวนี้ฉันมีมีบ้านแล้วฉันจะอัปเดตบ้านฉันให้เป็นสภาบ้านสามดุลแล้วฉันจะใช้อำนาจสามดุลฉันสั่งการ เพราะจะเปลี่ยนประเทศได้ต้องใช้อำนาจสามดุลต้องใช้รัฐบาลพิเศษรัฐบาลมาจากเลือกตั้งทำไม่ได้นะครับมีแค่สองดุลมันทำอะไรไม่ได้ อ่าต้องใช้รัฐบาลสามดุล เพื่อรัฐบาลพิเศษที่ได้อำนาจจากประชาชนประชาชนก็ให้ไปโดยตรงเลยทีนี้คนที่จะมาเป็นรัฐบาลสามดุลนี่ก็ เป็นขบวนกู้ชาติประจักษ์สองนั่นเองซึ่งขบวนกู้ชาติประจักษ์สองก็คือคณะกรรมการพรรคสมุดทะเบียนบ้านนั่นเอง ในเมื่อผมตั้ง สมุดทะเบียนบ้านเป็นพรรคก็ต้องมีคณะกรรมการพรรคคณะกรรมการพรรคก็คือ ขบวนกู้ชาติประจักษ์สองนี่แหละครับท่านใดอยากเป็นเชิญที่นี่ยินดีต้อนรับ เข้ามาเลยนะครับผมยินดีต้อนรับ โดยจะแบ่งผู้หญิงห้าผู้ชายห้าเพราะว่าจะต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องในยุครอสิบทำการปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องเพื่อให้เกิดกิจดาพิหารในยุครอสิบนั่นเองนะ เพราะนั้น ทีมปฏิวัติสิบทีมก็จะแบ่งเป็นผู้หญิงห้าผู้ชายห้า นะผู้หญิงคนแรกเชิญเลยนะครับ อ่า คนแรกนี่เกี่ยวกับ ผมเอ่ยชื่อไป จริงๆมันต้องทำอีกคลิปหนึ่งอธิบายเดี๋ยวผมจะมาอีกคลิปหนึ่งนะฮะอ่าเกี่ยวกับ ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยอ่าเป็น ขบวน กู้ชาติพระเจ้าตากสองเนี่ยนะเพื่อทำการกู้ชาติและสร้างประเทศไทยใหม่ นะ ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้มา อธิบายให้เห็นก่อน จะเกริ่นชื่อก็ได้นะ เกริ่นชื่อก็ ท่านรู้จักบ้างไม่รู้จักก็มีนะอ่าเหตุผลทำไมจึงเลือกนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีแต่แต่ตอนนี้เกริ่นไว้ก่อน อ่ะคนแรกคุณ อ่า อ่าคุณอะไร แหมชื่อมันก็เรียกกันยากเหลือเกิน เอาไว้ไปดูคลิปต่อไปแล้วกัน <laughs> นะ คลิปต่อไปจะอธิบายว่าทำไมจึงเลือกทำไมจึงใช้บริการนี้นะคลิปนี้ขอจบเพียงนี้คลิปมาคลิปคลิปนี้มาแจกแจงให้ประชาชนได้รู้ว่า ท่านมีอำนาจอธิปไตยสามดุลอยู่ที่บัตรประชาชน แต่ท่านไม่ได้ใช้หรอก ไม่เคยได้ใช้อำนาจสามดุลเลย แล้วที่เข้าคูหาเลือกตั้งเนี่ยไปเลือกโจรนะ โจรใส่สูท โจรใส่สูทก็คือคนรวย รวยรวยแล้วก็อยากรวยอีกก็เลยมาเป็นโจรใส่สูท ด้วยการตั้งพรรคการเมืองแล้วท่านก็ไปเลือกโจรใส่สูท เข้าไปในคูหาเลือกตั้งแล้ว เขาก็มีเก้าอี้นั่งแล้วเขาก็นั่นแหละครับ ท่านก็ไม่ได้อะไรได้แต่นั่งดูเขาแล้วกลับมาบ้านมานั่งดูเขาเล่นเกมการเมืองบ้าๆบอๆเล่นการเมืองน้ำเน่านะท่านนั่งดูไปทำไมดูมาตั้งนานพอมันได้จบได้แล้วมันจบแล้วมันต้องทิ้งแล้วประเทศไทยปัจจุบันนี้ ทิ้งการเมือง ไม่มีตระกูลใดมายึดประเทศทิ้งหมดเลยเลิกบ้าบอนะ มาทำตระกูลของท่านนี่เลยมามาทำบ้านของท่านเนี่ย ให้ สร้าง มาตรฐานใหม่ นะ เป็น มาตรฐานชาติใหม่ เรียกว่าสี่พิหลักที่เราจะประกาศต่อเวทีโลกเนี่ยถ้าเราทำการเมืองโลกเลย เป็นเนี่ยผมเชิญชวนท่านมาใช้อำนาจอธิปไตยที่รอเจ็ดให้มานะทำการเมืองโลกเลยทำด้วยตัวท่านเอง ไม่ต้องไปอาศัยสสพรรคการเมืองไม่ต้องอาศัยคณะรัฐบาลรัฐบาลไม่ต้องอาศัยรัฐธรรมนูญด้วย ผมมีสิ่งที่มาแทนรัฐธรรมนูญก็คือมาตรฐานชาติชั้นสูงมาตรฐานชาติชั้นสูงนะไม่ต้องใช้รัฐธรรมนูญเลยมาตรฐานนี้สูงกว่ายุโรปมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าประเทศไทย สูงกว่าประเทศจีนสูงกว่าประเทศใดๆในโลกใบนี้และท่านเป็นต้นแบบโลกในยุค เอ ไอ ดังนั้นรีบภูมิใจรีบศึกษารีบตื่นตัวรีบเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยด่วนเพื่อที่จะใช้มาตรฐานชาติชั้นสูงประกาศต่อเวทีโลก อ่าแล้วท่านก็จะได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครอง อ่าแล้วมีทุนสำรองมาให้ท่านอีกคนละยี่สิบล้านบาท ยี่สิบล้านบาทจะไปทำอย่างไรบริหารเงินยี่สิบล้านบาทได้อย่างไรแต่ละคนก็ไปดูในคลิปต่างๆที่ผมเตรียมไว้ให้ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยกัน ทุกๆบ้านทุกๆคน ลูกบ้านทั้งหลายตื่นได้ละ เจ้าบ้านทั้งหลายก็ประชุมลูกบ้านได้ละเราจะต้องอัปเดตบ้านนะเป็นสภาสามดุลละเพื่อทำการ ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้แล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจสันติธรรมในยุค เอ ไอ และเป็นต้นแบบการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเองได้และเตรียมตัวเป็นผู้ฝ่ายปกครองและรับทุนสำรองคนละยี่สิบล้านบาทรีบประชุมลูกบ้านด้วยแล้วก็ สั่งซื้อ สั่งซื้อนะฮะต้องลงทุนต้องสั่งซื้อ ลงทุนอันนี้ คุ้ม คุ้มอย่างไรขอเชิญดูคลิปของแอดธรรมใจเพื่อเกิดปัญญาและลงทุนอย่างสง่างามกับ การเป็น ประมุขฝ่ายปกครอง แล้วท่านจะมีสีธงของท่านอยู่ที่ธง สี่พิหลักไทย นะอย่างสง่างามเลยขอเชิญติดธงนี้ที่หน้าบ้าน ทุกๆบ้านเพื่อประกาศว่าบ้านนี้กำลังอัปเดต อัปเดตบ้านแล้วเป็นสภาบ้านสามดุลแล้วและทำการเมืองโลก และบ้านก็จะได้เงินสนับสนุนสามล้าน บ้านจะได้คนนะ ต่อคนนะหมายว่าบ้านเนี่ยสมมติมีห้าคน คนละสาม คนละยี่สิบล้านอ่ะ แล้วไอ้ไอ้คนละยี่สิบล้านใช่ไอ้ยี่สิบล้านเนี่ยจะแบ่งมา สามล้านสำหรับบ้านที่อัปเดตยกระดับอ่าบ้านอัปเดตยกระดับจะได้เงินสนับสนุนสามล้าน สามล้านนี่เพื่ออะไรสร้างบ้านแล้วก็มียานยนต์ประจำตัวมีรถยนต์ประจำตัว มีโดรนประจำตัวมีเครื่องบันเทิงส่วนตัวมีหุ่นยนต์ humanoid robot มี เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้ามีโรงงานไฟฟ้าของตัวเองโซลาร์เซลล์ของตัวเองเลยไม่ต้องพึ่งพา มีทั้ง โซลาร์เซลล์เซลล์ไฟฟ้านี่ส่วนตัวแต่น้ำเนี่ยต้องส่วนกลางนะเป็นแบบนี้อันนี้คือเงินสามล้านอยู่ตรงเนี้ยถ้าจะได้บ้านใหม่ถ้ามีบ้านอยู่แล้วอย่างหลังนี้ก็ไปอัปเดต บ้านเก่าก็อัปเดต renovate นั่นเองนะครับเป็นแบบนี้ อ่า เอาละท่านเห็นภาพอะไรเยอะแยะมากมายแล้วขอเชิญดูคลิปอื่นไปตอนไปแล้วกันคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ